แม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะวันหนึ่งอ่ะมึงเหนื่อยอ่ะวันหนึ่ง นี่ สวัสดีครับผมบอลนาโนนะครับวันนี้เลยผมก็นี่เลย ขอเพลงนี้น่าจะรู้นะครับมาทำอะไรเอาง่ายๆเลย มาขายทอง
What? Oh my God!
หลอกไม่ใช่สัตว์ มาเรื่องไงเก็บขวดขายหนึ่งวันฮะก็น่าจะรู้ๆกันอยู่ครับเทศกาลสงกรานต์น่าจะใช้เงินกันไปนะพวกวัยรุ่นทั้งหลายก็อยากจะบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเลยถ้าสมมตินะคนที่ว่างงานหรือแบบว่ายังไงไม่มีงานทำอ่ะเราอย่าไปนอนรอเงินครับเราต้องเตรียมตัวเพื่อจะรับเงินอย่างเดียวนี่เลยอย่างแรกที่ต้องการนะครับ option คือกระเป๋าขนเงินของผมนะครับจะไปเก็บขวดแต่เราก็ไม่รู้ว่าทางร้านเขาจะแยกขวดพลาสติกกับขวดเป็นที่เป็นขวดหรือไงก็ไม่รู้โลหะนะครับเดี๋ยวเราจะไปเก็บแล้วจะดูว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเก็บขวดทั้งหมดได้กี่ขวดนะครับและจะได้เงินจากวันนั้นทั้งหมดกี่บาทจะคุ้มกับค่าแรงรายวันหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูกันกับชุดคอสเพลย์นี้ อ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะเก็บหรือเราจะโดนเปิดนะก็ไม่รู้เผื่อเราจะเจอแบบว่าคนที่เขาแบบว่าเจ้าถิ่นนะที่เขาเก็บอยู่แล้วอ่ะอาจจะโดนแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรอย่างนี้ว่ากันไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าแล้วว่าวันนี้เราจะสมุดสรุปทั้งหมดอ่ะได้กี่ชิ้นและได้กี่บาทภายในวันนี้ไปเลย go
Moments later.
นี่เลยครับจุดแรกที่เราจะเก็บนะเราก็จะเริ่มจากตรงไหนที่มีขยะนะครับตรงนั้นจะเป็นที่สำหรับบ่อเงินบ่อทองเรานี่เลยเราก็จะไล่เก็บขวดขวดไปก่อนแล้วเราค่อยมาแยกทีเดียวนะครับนี่เลยกระเป๋าโดเรมอนผมนะครับผมก็เจอเลยหนึ่งขวดครับนี่เลยขวดแรกนะครับเอาก่อนไปแล้วครับ
ไป เอ้ยเอ้ย
นี่ครับ นี่ครับนี่เราก็วิ่งมาเลยครับ นี่เลยบอกเลยนะครับวันหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าแม่งจะหาง่ายหรือเปล่านะครับเอ้ยเอา ติดว่ะ นี่ครับกระป๋องที่สองครับนี่เลยตามมานะ อ้าวที่นี่ไม่ได้ว่ะอ้าวกล่องที่สามครับไปครับ นี่เลยครับไปเลยครับเราจะมา เราก็จะมาดูพวกตามพวกอย่างนี้เลยนะเราก็จะดูว่ามีหรือเปล่านะครับ
ไปดิ
ก็ นะครับไม่น่าจะมีนะครับดูครับ อ่าโอเคครับไม่น่ามีครับเดี๋ยวเรานี่เลยเราเจออีกครับ
ไปนี่
เราจะเริ่มเก็บมาเรื่อยๆครับ นี่ เรา
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้อย่างไวครับ อย่างไวครับมา มาแป๊บเดียวเหมือนเตรียมไว้อ่ะ นะ คือคนมันสุดอ่ะแค่นั้นแหละ คนมันสุดอ่ะแต่มันก็รู้ว่าจะได้เท่าไหร่วันนึงอ่ะ นี่ฮะนี่เลยได้ไปแล้วครับประมาณหกเจ็ดชิ้นแล้วไปเดี๋ยวเราก็ ไปดูเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี่เลยตอนนี้เราก็เจอคุณลุงครับเดี๋ยวเราจะไปลองถามคุณลุงว่ามีขวดให้เราหรือเปล่านะครับ ตอนนี้มีขวด ไหมนะ นี่เลย นี่เก็บได้ไหมนะ นี่ฮะนะบอกเก็บได้ครับเดี๋ยวเราก็จะเก็บในน้ำตกปลาแหละครับ นี่เราตกปลานะครับอันนี้ผมแบบว่าเฮ้ยผมนี่ไงเขาเรียกผมแบบตกงานนะผมต้องมานั่งเก็บของขายครับนี่ครับก็ได้สองขวดครับ เราก็ไล่เก็บ นี่ครับอ่า
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับ นี่เลย
มีฝั่งนู้นนะ
นี่เลยเราก็จะเริ่มหาไปเรื่อยๆครับนี่ฮะโอ้โหส่วนมากเจอแต่กาแฟนะครับ เบอร์ดี้เลสโต้เลสซ่านะครับนี่เลยครับเราก็จะไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ บอกเลย ลุงครับตกปลานะครับบอกเลยอย่างได้อ่ะอันนี้ลุงได้ปลามั้งยังเนี่ย
ยังเลยไม่เอา ไม่กินเลย
ปลายังไม่กินเลย ลุงตกทั้งวันเลยเหรอ ปลาครับตามครับเดี๋ยวผมไปขอขอตัวทำธุระผมก่อนนะครับลุงขอบมากครับ
ครับผม
นี่ครับตอนนี้เราก็ได้มาครึ่งกระเป๋าครับ อันนี้คือที่แรกนะอันนี้คือที่เดียวครับยังไม่ได้ไปไหนเลยนะนี่ นี่เลยบอกเลยรวยแบบทางลัดใช่ไหม ครับเราจะไล่เก็บไปเรื่อยๆครับ จะพักงูฉก
นู่นน่ะใต้นั้นน่ะ
นี่ครับ ไปไหนโอ้โห โอ้โหนี่ครับเราเจอบ่อเงินบ่อทองนะครับบอกเลยที่นี้อาจจะไม่มีใครมาเก็บอาจจะมีกูคนเดียวก็ได้นี่ตามมาครับ ดูก่อนนะครับว่ามีงูหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย นี่ครับ
เฮ้ยเอ้ย <laughs>
นี่ครับ
โยน โยนใส่
ใจว่านี่ ตามมาครับ ตามมาครับ ผมบอกเลยครับ
เฮ้ย ตายแล้ว
บอกเลยครับวันหนึ่งนะบอกเลยใครที่มาหาเก็บของเก่านะครับได้นะ แต่ไม่รู้นะครับว่าวันนึงเราจะเหนื่อยเท่าไหร่แล้วเราจะรีบเก็บนะครับนี่เลยครับ โหเราได้อย่างเยอะครับ โอ้โหเฮ้ยนี่ตัวอะไรวะตกใจ โอ้โห
เออ
ตรงนี้ยังหมานะเฮ้ยเสียหยิบไอ้หยิบกระเป๋าเนี่ย
เอ้ย
โอ้โหตรงนี้ยังหมานะครับบอกเลยครับ
เอา
เดี๋ยวตรงนี้ยังหมานะครับนี่นี่นี่ เดี๋ยวจัดนะครับบอกเลยขวดเฮ้ยอันนี้ไม่ขายได้หรอ
ขายได้
นี่คือต้องในดีดีเวน นี่ครับโอ้โหยังหมานะครับบอกเลยได้อย่างเยอะครับตรงนี้
นู่นน่ะ นู่นน่ะลงคลองเลยสรุป หน้าบอล แก้ว แก้วแก้ว
ครับขวดพลาสตรงพลาสติกนะครับตานี่ครับ นี่ครับไง นี่ครับขนาดมาที่เดียวนะบอกก่อนนะทุกคนนี่ขนาดมาที่เดียวเนี่ยครึ่งกระสอบแล้วอ่ะ คิดเอาดิ ตามมาตามมา
และไม่รู้วันนี้จะลงวันไหน
นี่ครับดูดิ เนี่ยดูดินี่ขนาดยังไม่ได้ไปหน้าเซเวงเซเว่นนะ
เฮล เฮล
นี่คือเต็มครับบอกเลย
เฮลเนี่ย
เนี่ยโอ้โหนี่คือเต็มครับเดี๋ยวเราจะโยนโยนเก็บไว้งู้นก่อนนะ
เนี่ยลองพอง มีน้ำปลาร้าด้วย
ไหม
นู่น
เราจะโยนขึ้นไปก่อนแป๊บนึงครับ
โอ้ยคุณพระ
ไหนวะ
นั่นน่ะ
น้ำมันไหลอย่าเลยไม่มีน้ำมันไหลอยู่
เฮ้ยไปไม่ถึง ทางนี้กัน
นี่ฮะบอกเลยครับเราก็ไล่เก็บมาถึงที่สุดแล้วนะ แป๊บนึงแล้วผมไปเก็บตรงนั้นมาแป๊บนึงครับ โอ้ เราเจอเราเจอ
ปากสะเกิด
ไดโนเสาร์ดึกเฮ้ย ใครได้ปลาเมื่อกี้นะ นี่ครับเราเจอซากไดโนเสาร์ดึกดำบรรพ์ด้วย โอ้ my gosh โอ้ไปนอกเรื่องละสับ ครับนี่เราเก็บได้บอกเลยเก็บได้อย่างเยอะครับหมาจัดครับที่เดียวปะ นี่ผมก็เก็บมา ครับเลยเราจะมาดูที่นี้นะครับมันจะเป็นที่แยกสำหรับขยะนะครับบอกก่อนนะที่ประเทศไทยมีนะครับตอนนี้ก็เริ่มสะอาดขึ้นนะครับไอ้ถังขยะทิ้งถังขยะแล้วก็ report นะครับก็คือเริ่มใหม่อ่ะ นี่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 เรามาดู นี่ครับก็มีครับสองขวดนะเราก็จะโดไปนะสองขวดเราก็จะหยิบไปครับ นี่โอเค
ดำอ่ะ
ไอ้โสจัดเลย ไปเดี๋ยวเราก็จะไปนะครับ นี่เรามีแค่สองอย่างเนาะ ฝั่งนี้ก็ไม่น่ามีนะครับโอเคไปครับเดี๋ยวเรา ไปดีกว่าเราไปหาเก็บกันใหม่ดีกว่าไป ไป นี่เลยครับเราก็เจอหมายใหม่แล้วนะก็นี่เลยจะเป็นที่สาธารณะนะครับก็นี่มีพวกไรเดอร์จอดอยู่ด้วย ไปครับเราเริ่มเก็บต่อครับตอนนี้เราจะทำภารกิจยังไม่เสร็จครับนี่เลยเราก็จะเดินหานะครับ ขอให้เก็บได้ไม่เป็นไร
ต้องทำเต็มเสื้อขนาดนี้เลยเหรอ
แต่มันแฟชั่นนะนะเสื้อผมครับ นี่ครับมันก็จะไม่มีแล้วนะครับไปครับเราก็จะเดินต่อไปเรื่อยๆครับเดินไปสุดทางเรานะครับก็ให้เขานั่งเขาไปต่อครับเราเดินไปเรื่อยๆครับไป
นั่นน่ะเจอเป้าหมายในน้ำแล้วน่ะ
โอ้ โหนู่นครับมีขวดขวดนะครับอยู่ตรงกลางน้ำเลยแล้วไม่เก็บหรอก โอ้ นั่งเอาไม่ไหว ร้อนนะลุงนะ ร้อนไหม อืม ร้อนจัดเลยเราก็เล่นเก็บไปเรื่อยๆนะครับใกล้แล้วขอพักใจแป๊บนึงลุง เดินเก็บขวดไงเนี่ย แม่งชีวิตเดี๋ยวนี้ลำบากนะลุงนะ ลำบากจัด เดี๋ยวอยู่วันๆนะลุงนะ ไปเดี๋ยวเราไปเก็บขวดกันต่อเลยแล้วกันไป จะได้เสร็จๆครับวันหนึ่งอันนี้เรายังไม่เสร็จเลย
Moments later.
นี่ครับเราก็เจอที่ใหม่แล้วนะครับ เจอด้วยรอบนี้ เลยหมานี้หมันจัดอะอะไรอย่างนี้ ครับเดี๋ยวเราจะรีบเดินไปเก็บแล้วกัน ว้าว ส่วนมากเราจะไม่เอาน้ำไว้นะครับที่มันมีน้ำในขวดเราจะไม่เอาไปนะครับบอกก่อน จริงครับตอนนี้เราเก็บขวดอย่างเดียวเลย อยากรู้ว่า ว่าตอนนี้ที่เก็บมาเนี่ยแม่งได้ประมาณกี่บาทแล้ว นะครับ
กูไม่ถึงบ้านแล้วนะ
ก็ประมาณเท่าไหร่วะ นี่นี่นี่
ให้คนดูทายเลย
อ่ะทุกคนว่าทายมาดีกว่าว่าในเนี้ยแม่งจะมีทั้งหมดกี่ขวดในเนี้ยอ่ะแล้วมึงว่ามีปะ มึงเปิดดูเลย
ว่ามีปะ
ว่ายังไงก็ไม่มีเชื่อกูเลย
ครับ
นี่อ่ะ
โอ้ย
เฮ้ยมีว่ะ โอ้โหส่วนมากแม่งก็ตัดขวดกันแล้วนะครับนี่เลย อ่ะมีครับมีเยอะโอ้เบอร์ดี้เยอะจัดครับมึงทอบมึงทอบไปไหน
พวกกินกาแฟ
โอ้ เบอร์ดงเบอร์ดี้เยอะจัดครับขวดกระป๋องกระป๋องครับนี่เลย เบอร์ดี้ครับเออ หนึ่งเดียวในใจคุณไปครับ เราจะเดินกันต่อ มันยังลง ได้สามสี่ตัวเองตัวใหญ่แล้วลุง ตัวไม่ใหญ่ครับลุงบอกตัวไม่ใหญ่ครับ อันนี้ลุงก็นั่งตกปลาส่วนเรามานั่งเก็บของนะครับ แม่งโคตรเหนื่อยเลยว่ะวันหนึ่งนะลุงเหนื่อยอะวันหนึ่ง ยังดีกว่านั่งในห้องนะ ลุงมีขวดให้ผมบ้างวะ มีขวดเปล่าให้ผมบ้างวะ ไม่มีเลยครับ มีแต่กระป๋อง ลุงใช้ป่ะ ถ้าไม่ใช้ผมขอได้ป่ะลุง นี่ฮะลุงให้ด้วยนี่นะเดี๋ยวเรามองลุงขวดนี้ลุงเอาอะ อ่านี่ครับลุงให้ด้วยลุงใจดีจัดวู้ ครับเราก็เก็บไปเรื่อยๆครับนี่เลย ขอบคุณครับลุงขอบคุณครับนี่ครับลุงเขาให้ครับก็ได้ไปอีกสองขวดครับเดี๋ยวเราจะเก็บกันตอนนี้ยังไม่เต็มขวดเลยยังไม่เต็มถุงเลยขอบคุณครับลุงขอบคุณครับ นี่ครับโอ้โหลุงก็เติมของดีด้วย กระท่อมครับวัยรุ่น โอ้นี่ครับลุงขอดูหน่อยนะ
ดำหมดแล้ว
โอ้โห
ดำหมดแล้ว
ลุงบอกว่าไว้เติมครับคึกคักแน่นอนงานนี้ขอบคุณครับลุง นี่เลยบอกเลยโหจุดเดียวครับบอกเลยจุดเดียว บอกเลยนะนี่แค่จุดเดียวครับบอกเลยหืมนี่
ดูดิ
จุดเดียวครับเป็นไง มูลค่านี่คือจุดเดียวนะ ครับ ก็นี่ครับ
โอ้คนเต็มเอ้ยถุงเต็มพอดีอะ
จุดเดียวครับ นี่ครับใครที่ตามหาอยู่นะบอกเลยโอ้ โห ไอ้เหี้ยดวงขา นี่ครับนี่เลยจุดเดียวครับ ไหลฟอร์มแอคเจ็บมาก ว่าความจริงไม่เจ็บขนาดนั้นนะครับ เจ็บบอกให้นะเจ็บอะไรที่สุดอะเจ็บใจอะ
โดนทิ้งอ่ะ
โดนทิ้งเหรอ เล่นอะไรวะ โอ้โหนี่ครับเต็มแล้วกระป๋องเต็มแล้วครับตอนนี้ก็คือเต็มแล้วนะนี่คือจุดเดียวนี่คือเต็มแล้วครับ นี่ครับ
เต็มพอดี
ตอนนี้คือเต็มแล้วครับบอกเลย เต็มแล้วครับตอนนี้แต่เราจะเริ่มไปดูอีกว่ามีหรือเปล่านะครับ
เอ้ยเอ้ย
เราจะกองของนี้เราก็เจอปัญหาแล้วนะครับเราอาจจะเก็บขวดได้เยอะนะครับแต่จุดสำคัญสำคัญเลยนะผมต้องบอกก่อนเนี่ยเราเก็บขวดมันล้นกระสอบแล้วนะตอนเนี้ย คือเราไม่มีกระสอบใส่ครับก็นะครับมันเป็นจุดปัญหาที่ว่าเราจะต้องหากระสอบหรือ ง่ายๆคือต้องมีกระสอบอะการที่เราจะเก็บของอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีความเตรียมพร้อมครับแต่เนี่ยคือผมไม่มีกระสอบไง ก็ตอนนี้เดี๋ยวต้องหากระสอบก่อนหรือถุงดำนะครับที่ว่าจะต้องเก็บของได้มากหรือขนจำนวนนั้นได้มากที่สุดนะครับต่อวันครับอุปสรรคของคนที่แบบว่าเนี่ยการเก็บของนะครับก็จะประมาณนี้ถ้าเราไม่มีรถนะครับลองคิดว่าแบบว่าวันหนึ่งเราไม่มีรถเลยเราไม่มีอะไรเลยแค่เก็บนะแค่นั้นเราได้ตังค์แล้วแต่ของที่มันต้องจำเป็นแน่ๆคือกระสอบครับหรือถุงนะที่จะต้องเก็บของ จำนวนชิ้นๆอย่างนั้นนะครับตอนนี้คือเก็บได้เยอะละ แต่ว่าก็ยังไม่พอที่ว่าจะต้องเอาของใส่เข้าไปอีกครับก็เดี๋ยวเราจะไปหากระสอบกับถุงก่อนนะโอเคครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ก็บวกด้วยความร้อนด้วยเอา ได้ครับ เอาดีเอาจริง ไอ้เชี่ยดูแม่งพูดแจ๊แจ๊แจ๊มึงหันไปดิมึงหันไปมองดิ
จ้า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  จ้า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  งงเป็นไก่ตาแตกเลย <laughs> ไอ้พวกนี้นี่
เจ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเราจะเหลี่ยมนะครับ เดี๋ยวดูปะ ผมก็ได้เจอ เอฟ ซี นะครับก็เดี๋ยวจะดูนะครับแม่งบอกว่าสิบนาที ผมก็เลยขอสัญญาณไปตอนนี้เราจะไม่ใช้เงินสักบาทนะเรามีตังค์แหละเราข้ามซื้อเซเว่นน่ะก็ได้นะครับแต่ดูว่ามันจะเอาถุงกระไม้เราหรือเปล่านะครับดูนะครับไอ้สองคนนี้นะครับรับงานไปนะก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับว่ามันจะเอาถุงมาให้เราหรือเปล่านะครับตอนนี้ถุงเราเต็มนะครับเราก็หันมาเจอมันพูดแจ๊แจ๊แจ๊พอดีก็เดี๋ยวดูนะครับมันนั้นขอเวลาสิบนาทีเดี๋ยวเราจะนั่งจับเวลาหนึ่งถึงสิบนาทีนะครับดูว่ามันจะกลับมาหรือเปล่านะครับเอาถุงกระสอบใหญ่ๆนะน้อง
ครับได้พี่
อ่ะนี่ครับแล้ววันนี้เป็นวันเกิดนี่ด้วยนะก็
เดี๋ยวไปจัดให้
happy birthday ครับน้องตั้งใจเรียนครับกินอะไรก็สมหวังนะครับครับผมครับพี่เจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาให้พี่
ดูแม่งจะบิดป่ะนะเราสิบนาทีครับทุกคนดูนะแม่งจะบิดหรือเปล่านะครับว่านี่เลยเป็นวิธีการแก้ไขของเราแค่นั้นแหละครับไปเรามอบหน้าที่ให้เขาไป เจอกันคน
ได้พี่
เราจะนั่ง
Moments later.
คนแรกครับบอกเลยได้มาแล้วฮะนี่บอกเอาถุงใหญ่มากว่าถุงครึ่งหนึ่งก็ยังดีครับนี่ครับ
เอามีอันนี้ถุงใหญ่อะ
นี่ฮะแม่งได้ของจริงว่ะ ของแท้
Oh my God!
ของแม่ของแท้จัดเลยเราก็ได้ไปถ่ายชีวิตต่อครับนี่เลย
ของแท้
ขอบมากเลยคลิปนี้ก็จะมีพวกเองไปดูด้วยนะใน YouTube
ได้พี่เอาพี่เดี๋ยวไปแชร์พี่สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เจอกันเจอกันเอาครับเจอกันเจอกัน นี่ครับเราก็ได้ของจากไอซีมาแล้วครับตอนนี้เราได้ต่อครับไม่ต้องใช้เงินแล้วไปกู
บ๊ายบาย
ครับตอนนี้เลยครับหมายต่อไปก็คือหน้าเซเว่นนะฮะใกล้จะใกล้จะเสร็จแล้วตอนนี้คือเก็บมาหลายขวดแล้ว
อันนี้สอบใหม่ใช่ไหม
เซเว่นจะเซเว่นจะเล่นเรา นี่ครับตอนนี้ครับได้กระสอบมาใหม่แล้วก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ให้มานะครับ หน้าเซเว่นเขามีขวดเดี๋ยวนี้เขามีขวดจำลองขายแล้ววะ
เนี่ยทุ่งทุ่งทุ่งมันยาก
ไปไม่ได้ดิแม่งติด อ่ะเดี๋ยวเราไปกันต่อ ไหนมาดู
เดินเข้าด้วยเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิกดิกดิ นี่ฮะตอนนี้นะเราเลยเขาไม่คัดแยกกูคัดแยกให้นี่ครับ โอ้โหพวกเชอหวานเจี๊ยบ ไป
เขาเขาไปลงรถตรงไหน
โด หมายต่อไปครับคือหน้า ซี เจ ครับหน้าเซเว่นไม่ค่อยมีครับหน้าเซเว่นไม่ค่อยโดน ไป นี่เลย หมายต่อไปครับโอ้โห เปิดมาก็ของของจริงเลย
เจี๊ยบ
โอ้โห โอ้โห นมครับอันนี้นม
โอ้ย
โอ้น่าจะไม่ได้ครับฝั่งนี้อันนี้น่าจะเป็นขยะเปียกครับ อ่าฝั่งนี้ไม่มีแล้วไปครับเดี๋ยวเราไปหน้าซีเจก่อน มีเพลงนะ น่าจะได้เดียวครับข้างล่างน่าจะเป็นขยะเปียกครับ โอ้เจ๊จริงด้วยขยะเปียกครับไปครับเดี๋ยวเราก็ไปกันต่อครับก็น่าจะใกล้ครับ ครับหมูตอนนี้บอกเลยครับด้วยสภาพอากาศครับก็ร้อนนะครับเรื่อยๆ เราก็เก็บได้ตอนนี้เริ่ม ทยอยเก็บเรื่อยๆ บอกเลยนะครับอุปสรรคนี่คือร้อนจัดน้องบอกนี่ว่า แม่งเหนื่อยทุกงาน เหนื่อยทุกงานครับไม่ต้องพูดว่างานไหนสบายครับแล้วแต่ครับมึงสบายกูเหนื่อย นี่ครับนี่ไงคือ ยาวเลยแค่นั้นแหละโดนสอยยาวอ่ะ นี่ นี่นะครับ บอกเลยโดนสอยยาวอ่ะแค่นั้นแหละโดนกูอ่ะ
เฮียผสมผสมน้องขวดอะ
เอาไป นี่ครับ นี่ก็คือผลทั้งหมดนะครับที่เราเก็บมาทั้งหมดวันนี้นะวันนี้ผมก็เก็บวันละไม่ต้องเยอะมากหรอกแม่งร้อนนะอ่ะก็คือง่ายๆเดี๋ยวเรามาดูกันเนี่ยว่าทั้งกองเนี่ยเดี๋ยวผมต้องแยกอีกนะว่าแม่งเป็นขวดไหนเป็นแก้วไหนเป็นพลาสติกนะก็เดี๋ยวเราไปดูว่าทั้งหมดเนี่ยแม่งจะได้ทั้งหมดกี่บาทลองดูว่าเก็บประมาณชั่วโมงนะชั่วโมงสองชั่วโมงเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ไอ้ช่วยช่วยยัดกัน
Go.
ถูกต้องนี่ครับวันนี้เราก็จะสรุปทั้งหมดนะครับนี่เลยเดี๋ยวดูกันว่าแม่งทั้งวันอ่ะดูแม่งจะได้เท่าไหร่วันละสองถึงสามชั่วโมงเนาะเดี๋ยวก็รู้ว่าแม่งจะเป็นเงินเท่าไหร่นี่ครับนะ ต้องแยกหรือเปล่าหรือไงผมแยกตามเลยก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าแม่งจะทายมันเลยดีกว่าเท่าไหร่คนดูดูอยู่ตอนนี้ทายเลยว่าจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่กับมึงตีกันเองเลยเดี๋ยวดูเดี๋ยวรู้เลย นะครับก็พี่เขาได้ช่างนะครับเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่า เท่าไหร่ ดูผลลัพธ์มันนะฮะว่าทั้งหมดทั้งมวลนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราได้มาทั้งหมดเท่าไหร่นะครับก็ เหนื่อยนะถามว่าเหนื่อยแม่งเหนื่อยจริงนะครับก็วันนี้เก็บให้ดูนานๆไปก่อนแม่งร้อนเกินดูดิมือดำเลยก็เลยแบบลองเฉลี่ยดูนะครับเดี๋ยวเราก็รู้ว่าจะได้เท่าไหร่ครับก็ได้มาแค่สามกระสอบปะ สามกระสอบนิดๆครับ ว่าจะได้เท่าไหร่วะมึงพูดดิ มึงอะ
สองบาทเยอะสุดละ
ฮะ
สองบาทเยอะสุดละ
สองบาท กูเหนื่อยทั้งวันเลยนะสองบาท ก็เดี๋ยวดูครับตอนนี้ครับเดี๋ยวเราจะรอลุ้นผลลัพธ์กันนะครับว่าเราจะได้ทั้งหมดเท่าไหร่
มีน้องๆบางคนไม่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 ทายนะ
เดี๋ยวก็รู้ว่ามีทายไม่ทายเดี๋ยวเราคอยดูกันว่าวันหนึ่งนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราเก็บทั้งหมดเท่าไหร่แต่อันนี้คือแบบเก็บไม่จริงจังนะคือแบบเก็บเล่นๆนี่เลยดู
เฮ้ย ดู อย่าเพิ่งนะไม่เห็นนะไม่ยังไม่เห็นนะ โอ้ย
ยี่สิบห้าบาท โอเคก็นี่นะสรุปง่ายๆเลยนะครับเราเก็บมาทั้งหมดสามกระสอบถือว่ามันก็คุ้มอยู่นะแต่อันนี้คือแบบเก็บไม่จริงจังนะครับนี่เลยรายละเอียดพี่เขาก็นี่เลยให้ประมาณนี้ครับยี่สิบห้าบาทครับนี่เลยทำงานนี่ครับประมาณนี้เลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับนี่ครับก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเราค่อยไปทำอะไรกันใหม่แล้วก็ค่อยกดติดตามไปด้วยฝากกด subscribe ให้ช่องบอลนาโนด้วยครับ อี พี นี้ก็ถือว่าไม่ผ่านครับก็เดี๋ยวเราค่อยหาอาชีพใหม่แล้วกันไป let's go.